ก็เจอตู้เซฟแล้ว โอ้ my god มาท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาดูอพาร์ตเมนต์พรีเมียมนะเว้ย ซึ่งมันเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ใหญ่กว่าอพาร์ตเมนต์ที่อัปเดตเข้ามานะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะมีสองอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมที่อัปเดตเข้ามา นี่มันจะเป็นอพาร์ตเมนต์อันนี้ใช่ไหมมันจะเล็กกว่านะเว้ย ซึ่งผมก็ได้พาหาตู้เซฟพารีวิวไปแล้ว เออ ใครอยากดูก็ไปดูคลิปได้ จัดไป โดยตู้เซฟอันนี้นะท่านผู้ชม นี่ก็โดดขึ้นมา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 เรื่อยๆ หาห้องที่มีตู้เสื้อผ้าแบบนี้นะท่านผู้ชม ถ้าเรากดไปตรงที่สีน้ำตาล นี่มันก็จะเปิดแล้วก็จะเจอกับตู้เซฟ เออ เอามันปิดเร็วจังวะ นี่ไงแล้วก็จะได้เงิน เดี๋ยวผมจะพามาดูหลังนี้เว้ยเอ๊ะเปลี่ยนบรรยากาศไป spawn จุดที่แบบ เออไกลๆหน่อย เราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นหน้าตายังไงนะท่านผู้ชมนะ ก่อนจะไปดูนะกดไลค์หน่อยดี ใครมีความคิดเห็นยังไงชอบหรืออะไรก็คอมเมนต์บอกฉันทีแล้วเราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะท่านผู้ชม ซึ่งจะมีลักษณะสามชั้นนะเว้ย ซึ่งจะเป็นอพาร์ตเมนต์ใหญ่กว่าอันนั้นนะ แต่รู้สึกว่าทางหนีไฟจะอยู่อีกด้านนะ ผมก็ไม่รู้ว่าคนออกแบบเขา เอาทางหนีไฟมาอยู่กับที่พักชิวๆนะ ซึ่งทางหนีไฟอพาร์ตเมนต์อันก่อนหน้านั้นนะมันหนีไฟทางเนี้ย เออแต่ทางหนีไฟน่าจะเอากับคนละทางที่เอาไว้แบบ เอาไปพักผ่อน เออ อันนี้ก็จะเป็นลานนะ สามารถเอาไว้จอดรถเอาไว้เดินเล่นอะไรก็ว่ากันไป อืม น่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ส่วนตัวนะที่แรกผมนึกว่าจะเป็นแบบ หอพักอะไรให้เช่า อุ้ยสวนด้านบนมีนั่นนู่นนี่นะท่านผู้ชมมานั่งชิลได้ เหมาะสำหรับปาร์ตี้กับเพื่อนๆเลยนะเนี่ย โอ้ my god เราจะมาดูรอบข้างกันก่อนนะท่านผู้ชมว่ามันจะมีอะไรกันบ้างเว้ย ก็จะมีเตานะท่านผู้ชมสามารถย่างหมูกระทะได้ไม่ใช่ละ เออ มีที่พักชิลๆนะ นั่นนู่นนี่หรือเปล่า แบบเอาไว้สังสรรค์กับเพื่อนนะ นั่งชิวๆนั่งโม้กับเพื่อน ไม่ใช่ละ นั่งนั่งชิวๆก็พอเรื่องโม้ค่อยว่ากันนะ ลานจอดรถก็น่าจะอยู่ใต้ดินเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเหมือนอันที่แล้วเลย แล้วก็จะเป็นลาน อันนี้ก็จะเป็นทางหนีไฟนะเออเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันเลย โอ้ my god ด้านในก็จะเป็นชิลๆเออใครยังไม่รู้นะไอ้พวกเนี้ยมันกดสามารถให้มีเสื้อผ้าได้นะเว้ยเนี่ยไม่กดไป นี่มันก็จะมีเสื้อ กดอีกรอบหนึ่งเห็นไหมก็จะมีเสื้อผ้าเพิ่มเออรูพีนะ นี่ก็จะมีทีวีจอใหญ่นะท่านผู้ชมสามารถนั่งดูทีวีแบบ ชิลๆได้เลยรายการ Brookhaven เปิดทีวีเห็นไหมรายการ Brookhaven คือ แล้วก็มีที่นั่งนั่งคุยกันนะ ชิลๆได้ใครอยากนั่งโซฟานุ่มๆก็มานั่งโซนนี้ ส่วนหน้าต่างท่านผู้ชมมันสามารถเปิดได้แค่บานที่แบบเอาไว้หนีไฟเท่านั้นนะ เออมันน่าจะเปิดได้ทุกบานหน่อยรับลมชมวิวเงี้ย เนี่ยทางหนีไฟใช่ไหม เออ มันเปิดได้ทางเดียวเว้ย เปิดได้แค่ทางตรงหนีไฟนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะท่านผู้ชมสามารถแบบนั่งกินชิวๆได้ อาจจะอัปเดตมาช่วงใกล้หน้าหนาวหรือว่ามีฮีตเตอร์ในบ้านนะท่านผู้ชมนี่ เครื่องทำความร้อน <laughs> น่าจะใช่นะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องทำความร้อนหรือเปล่าผมผมสงสัยเว้ย นี่ก็จะเป็นห้องครัวนะท่านผู้ชม ห้องครัวนี่น่าจะเปิดหน้าต่างแน่นอนเว้ยทำผัดกะเพราฟุ้งเนี่ยทำไงวะ เออ ไอจามในห้องเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยไม่มีเปิดหน้าต่างระบายอากาศนะ อะไรก็ว่ากันไป เออ ตู้เย็นมีอะไรกินหรือเปล่า ของกินนี่น่าจะจัดเซตมาคล้ายๆกันหมดหรือเปล่าวะ เฮ้ยแต่รู้สึกว่ามันมีไอติมเลยไอผมไม่ค่อยเห็นไอติมในตู้เย็นในบ้านนะเนี่ยทำไมฉันแอบกินไอติมเหล่านี้ แอบกินไอติม ไปดูชั้นบนรู้สึกว่าจะมีลิฟต์ด้วยนะ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปดีกว่า จะได้ออกกำลังกายไปในตัว ชั้นสองจะเป็นห้องทำงานนะท่านผู้ชม ห้องทำงานนี่จะดูแบบ มีพัดลมอันเล็กๆมินิมอลนะท่านผู้ชม <laughs> รู้สึกว่ามันหน้าตามันจะเหมือนพัดลมสมัยก่อนหรือเปล่าวะ เออ แต่ผมจะพามาหาตู้เซฟด้วยนะท่านผู้ชมวันนี้ เออ เป็นห้องทำงานใครเครียดจากการทำงานก็มานั่งอ่านหนังสือ ตู้เซฟอยู่ในชั้นหนังสือหรือเปล่า ฮันแน่ฮันแน่อย่าพึ่งดีไม่มีหรอก ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะท่านผู้ชม แบบน่าจะทำงานอยู่ชั้นสองแล้วก็ มานอนห้องนี้เลย นอนชิวๆ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านอพาร์ตเมนต์เกี่ยวกับเมืองหนาวหรือเปล่าว่าทำไมมันมีแต่ฮีตเตอร์วะ ในทุกห้องมีฮีตเตอร์เลย เออ ก็จะมีที่นั่งเล่นชิวๆ ใครมา spawn จุดนี้ก็จะได้ ดูชมวิวเมือง Brookhaven ของเรา ก็จะมีอะไรให้ดู ในชั้นนี้มีแค่ห้องนี้เหรอ มีห้องทำงานกับห้องนอนนะท่านผู้ชม ตรงนี้คืออะไรวะ น่าจะหาอะไรมาวางให้มันมีอะไรหน่อย เออ มันดูโล่งๆไปแถวเนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไร ไหนมาขึ้นมาชั้นชั้นสามนะ ชั้นสามก็จะเป็นห้องนอนนะท่านผู้ชม แล้วก็ เป็นที่แต่งตัว แต่งตัวชิวๆ มีอะไรอีกวะ ชั้นนี้ ชั้นนี้มีอ่างแช่น้ำ อาบน้ำแร่แช่น้ำนมด้วยนะ นี่ เออ เห็นไหม แล้วก็มีห้องน้ำเหรอ อันนี้เป็นห้องน้ำ อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำแบบเอาไว้แบบปาร์ตี้กับเพื่อนนะท่านผู้ชม แบบเราลงมาเข้าห้องน้ำด้านล่าง เพราะว่าชั้นบนมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม เป็นที่แบบเอาไว้ปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้นะ สามารถ มาจัดของในกล่อง prop แบบ ปาร์ตี้ได้นะ เออ ดูดิ ได้อยู่นะ เนี่ยจัดไฟเอาไว้ปาร์ตี้ <laughs> เออ จัดนั่นนู่นนี่นะท่านผู้ชม จัดโต๊ะจัดอะไรก็ว่ากันไป ผมไม่จัดแล้วกัน ผมไม่มีหัวศิลปะเท่าไหร่นะ <laughs> นี่สมมุติว่าผมจัดปาร์ตี้แล้วกันดูดี <laughs> ปาร์ตี้เล็กๆ ฉันจัดของเองเห็นไหม เออ ก็มาจัดปาร์ตี้กับเพื่อนได้ ผมว่าน่าสนุกดีนะ ที่พักผ่อนพักพิงเงี้ย เออ ไปดูกันต่อนะท่านผู้ชมสำหรับตู้เซฟเราเข้าขั้นถึงถึงเวลาที่เราจะหาตู้เซฟแล้วสินะ เออแต่ผมว่ามันน่าจะมีชั้นใต้ดินหรือเปล่าในลองลงลิฟต์ไปเรื่อยๆดิ กดลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ นี่ไงน่าจะชั้นใต้ดินนะชั้นสุดท้าย ถ้าเราไม่ลงลิฟต์เราก็ลงบันไดจากห้องที่เราเข้ามาเลยนะ เออ มันก็จะเจอกับห้องห้องใต้ดินนะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมชอบมาก เพราะว่าห้องใต้ดินมันจะมีห้องครัวอีกนะ เออสำหรับหลังนี้ หลังที่แล้วมีครัววะ เป็นห้องแม่บ้านหรือเปล่าวะพักชิวๆงี้ เออ แต่น่าจะเป็นห้องนอนของเราก็ได้นะ ถ้าเป็นผมผมน่าจะเลือกห้องใต้ดินนะ เออถ้าผมไม่ระแวงดินถล่มหรืออะไรหรือเปล่าเออมันไม่น่ามีหรอกมั้งใช่ไหมนี่ห้องใต้ดินมันทะลุด้านหลังเหรอเนี่ยเออวะมันจะทะลุด้านหลังกับที่จอดรถหรือเปล่านี่ไงที่จอดรถที่จอดรถแบบโคตรใหญ่เลยเอาไว้จอดอะไรวะเนี่ยมันจอดรถเมล์ได้ปะวะผมลองสงสัยดิรถบัสโรงเรียนเงี้ยบ้านเราทำธุรกิจรับส่งนักเรียน จอดไม่ได้เป็นครับ เอ้าผมไปกดลบบ้านผม ปาร์ตี้ผมก็หายดิผมกดผิดผมจะกดลบรถผมไปกดอะไรกับบ้านมาเนี่ยเออช่างมันเถอะไม่เป็นไร เราจะมาหาตู้เซฟกันต่อนะท่านผู้ชมซึ่งไม่รู้ว่าตู้เซฟมันจะมีหรือเปล่านะเพราะว่าน่าจะมีแหละ เพราะว่าอพาร์ตเมนต์อันที่แล้วมันก็มี มีหรือไม่มันอยู่หลังชั้นหนังสือหรือเปล่ามีอะไรให้กดหรือเปล่าแต่ไปดูลักษณะหลังชั้นหนังสือมันไม่มีอะไรนะท่านผู้ชม มันจะเป็นห้องน้ำเลยเหรอ หลังชั้นหนังสือมันจะเป็นห้องน้ำมันมีหรือไม่ ถุงนอนอยู่ไหน ถุงนอน ถุงนอนที่ไม่ได้นอนเอามาสอดเข้านี่แล้วก็นอนเอ้าเป็นห้องว่างๆเอ้า ผมบัก เอ้ยมันเรามาเล่นซ่อนแอบได้ตอนนี้ <laughs> ผู้ชมผมติดบักผมบักคานี่เอ้าผมออกไงอะเอาออกไม่ได้โอ้ต้องต้องวาร์ปมาใหม่นะเนี่ย มีตรงไหนวะที่สามารถเป็นตู้เซฟได้ท่านผู้ชมชั้นแรกก็ไม่น่าเจอละชั้นต่อมา เมื่อกี้ผมหาชั้นสองนี่ผมไม่ได้หาชั้นแรกใช่ปะคิดว่าชั้นหนึ่งมันสมควรอยู่ไหนวะ แต่จุดที่ผมสงสัยที่สุดก็คือหลังทีวีนี่เว้ยท่านผู้ชมเว้ยหลังทีวีนี่ก็น่าสนใจเนี่ย เอาถุงนอนสอดพื้นฐานของเราเข้าไม่ได้วะเอ้ามาทะลุอีกด้านของทีวีเฉย เก็บถุงนอนไป อยู่ไหนอีกเนี่ยอยู่ในลิฟต์มีปะวะหาไปเลยนะเฮ้ย นี่เหมือนจะมีช่องในลิฟต์ช่องอะไรวะ เข้าไม่ได้ ผมจะเข้าให้ได้ทำลายสถิติ <laughs> เข้ามาในลิฟต์ทำลายสถิติอะไรเพราะฉันไม่มีสถิติอะไรเลยตอนนี้อยู่ตรงไหนวะต้องมีที่ไหนสักที่วะเดี๋ยวไปดูชั้นสามดิชั้นสามมันมีตรงไหนน่าสงสัยเอ่ยตู้เสื้อผ้าหรือเปล่าวะเพราะว่าหลังที่แล้วมันอยู่ในตู้เสื้อผ้านี่เว้ยเฮ้ยอันนี้ช่องอะไรวะรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นช่องอะไรวะเดี๋ยวไปดูทะลุนู่นดิ เนี่ยไอ้ตรงช่องพวกเนี้ย ช่องเนี้ยใช่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ร้อยก็ได้เก้าสิบเก้าเผื่อมันไม่มีเอ้า มาทะลุด้านนอก นี่ผมเห็นเป็นช่องจริงนะท่านผู้ชมเนี่ยตรงร่องเนี้ย ตรงช่องเนี้ย เนี่ยพวกเนี้ยใช่ไหม ห้อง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 โอ้โหบักอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยจานโอ้ยอาจารย์บักอะไรเนี่ยอาจารย์เออเออผมคิดไปเองปะวะแล้วมันจะอยู่ไหนวะตู้เซฟตู้เซฟอยู่ไหนอยู่ไหนตู้เซฟมีหรือไม่ คิดภาพไม่ออกเลยตอนนี้นึกอะไรไม่ออกหัวเตียงนี่ปะวะใช่ ใช่หรือเปล่าผมเดินไปเดินมาสงสัยหัวเตียงเนี่ยไหนลองถุงนอนสอดเฮ้ยอะไรน้ำตาลน้ำตาลนะเอาตู้เซฟนี่วะ ใช่ตู้เซฟไหมเนี่ย เอ้า แล้วผมอยู่ตรงไหนเนี่ย อันนี้ใช่หลังตู้เซฟไหมเดี๋ยวผมลองเอาถุงนอนสอดออกไปนี่ดิ เอ้า ตู้เซฟนี่หว่า เอาแล้วทำไมผมเข้าด้านหลังตู้เซฟวะ แล้วมันออกไงอ่ะ อันนี้คือทางไหนอ่ะ อ๋อ ตรงหัวเตียง อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดเดิน เอามันเดินทะลุนี่ได้ ตู้เซฟเข้าแบบง่าย เข้าแค่เนี้ย ก็เจอตู้เซฟแล้ว โอ้ไม่กอด ใช่ปะเนี่ย แล้วเราก็จะเปิดเอาเงิน นี่ ได้เงินแล้ว นี่เหรอตู้เซฟ ไม่กอดตู้เซฟ ตู้เซฟ ออกก็เออ ออกง่ายๆท่านผู้ชม ประมาณนี้หรือเปล่า มาผมก็ได้พาหาตู้เซฟไปแล้วก็ใครชอบก็ลองมาปล้นดูกันได้ <laughs> ในส่วนนี้ก็จะเป็นบันไดหนีไฟนะไม่ค่อยได้พูดถึงเลย โอ้โห ปีนไปปีนมา เดี๋ยวบันไดหนีไฟมันไปทะลุชั้นไหนวะ ผมยังไม่ได้ลองขึ้นเลยวะ ลองขึ้นดิ อ๋อมาทะลุแค่ชั้นสามนะ น่าจะทะลุข้างบนหน่อยเว้ยมาทะลุห้องห้องแต่งห้องแต่งตัวดิวะ เออ ก็จะประมาณนี้ทางหนีไฟผมว่าเท่ดีนะ สวยดีอันนี้ออกแนวคลาสสิกดี อพาร์ตเมนต์ส่วนตัว โคตรใหญ่โคตรสูง มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผม โอเคไปแล้วก็ผมไม่ไหวจัดไปโอเค ไปแล้วไปแล้วไปเร็วไปเร็ว